อุยกูร์นี่อย่างที่บอกว่าถ้าเราใช้หลักคิดเรื่องเรื่องสิทธิมนุษยชนนะ
โหร้องไห้เลย ค่ะ
ตามแบบตะวันตกเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะพูดแบบกนวี
ค่ะ
เราจะพูดแบบคุณอังคณานิรภัยจิตเราจะพูดกับสื่อมวลชนบางพูดเหมือนกับสื่อมวลชนบางคนแต่ถ้าเราอยู่ในโลกของความเป็นจริง
ค่ะ
นะว่า ประเทศนี้ทุกประเทศมีรัฐบาล
ค่ะ
มีผลประโยชน์เรื่องการค้าการลงทุนเรื่องเศรษฐกิจต่ออะไรต่อมีอะไรมีขอบเขตอำนาจรัฐของตัวเอง
ค่ะ
เราจะต้องเข้าใจเรื่องแบบนี้ใหม่
ค่ะ
นะครับกรณีอุยกูร์เนี่ยเอาแบบนี้ก่อน
อ่า
วันนี้เนี่ยคุณอังคณานิรภัยจิตนะครับสมาชิกวุฒิสภา ได้โพสต์ในแฟนเพจของตัวเองเนี่ยนะครับพูดเรื่องการส่งตัวอุยกูร์กลับจีน โดยบอกว่าคนที่ตัดสินใจ รัฐมนตรีภูมิธรรมบอกว่าคนที่ตัดสินใจเรื่องนี้มีผมนี่คือคุณอังคณามาโพสต์นะ
ค่ะ
โดยอ้างว่ารัฐมนตรีภูมิธรรมบอกว่าคนที่ตัดสินใจเรื่องนี้มีผมมีพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง มีนายมาลิศเสงี่ยมพงษ์และไม่ได้ทำผิดอะไรเลย
อืม
คุณอังคณาก็เลยบอกว่าถ้ามั่นใจว่าไม่ได้ทำผิดอะไรอยากบอกว่า แทนที่รัฐบาลจะด้อยค่าและตอบโต้นักสิทธิมนุษยชนอยากเห็นรัฐบาลเปิดเผยข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นเช่น หากผู้ลี้ภัยอุยกูร์สมัครใจเดินทางกลับจีนจริง ทำไมพวกเขาจึงประท้วงด้วยการอดข้าวหรือว่า
อืม
Hunger Strike ในห้องกัก สอง แทนที่จะพาสื่อไปจีนให้สิ้นเปลืองงบประมาณรัฐควรเปิดเผยภาพ ซี ซี ที วี ในสตม.สวนพลู รวมถึงการบันทึกภาพและเสียงอย่างต่อเนื่อง ระหว่างการควบคุมตัวชาวอุยกูร์จากห้องกัก ไปจนถึงเครื่องบิน โดยหน่วยปฏิบัติการพิเศษ ซึ่งตามมาตรา ยี่สิบสอง ของพรบป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายปี หกห้า การใช้พันธนาการรวมถึงกระบวนการทั้งหมดในช่วงการปฏิบัติการ ไม่เช่นนั้นถือว่ารัฐจงใจปกปิดชะตากรรมและทำให้บุคคลนั้นไม่ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายเข้าข่ายการกระทำความผิดฐานกระทำให้บุคคลสูญหายตามมาตรา เจ็ด ของกฎหมายนี้นะสามรัฐบาลต้องตระหนักว่าหลักการห้ามผลักดันบุคคลสู่อันตรายผูกพันกับประเทศสมาชิกสหประชาชาติเนื่องจากสถานะเป็นกฎหมายจารีตประเพณีระหว่างประเทศ หลักการห้ามผลักดันกลับใช้กับคนที่ถูก ส่งกลับไปยังประเทศตนเองที่ส่งไปแล้วอาจได้รับอันตรายโดยไม่คำนึงถึงว่าบุคคลนั้นจะเป็นผู้ลี้ภัยหรือไม่
อืม
นะครับคุณอังคณาบอกเอาอย่างนี้
ค่ะ
เอากล้องวงจรปิดมาเปิดเลย นะคือคือกลุ่มนี้เนี่ยเขาก็ใช้ทุกวิถีทางนะพยายามจะยกทุกวิถีทางวันก่อนคุณกนวีก็เอาอะไร
จดหมาย
จดหมาย
ค่ะ
พอจดหมายถูกจับผิดว่าเอ๊ะมันมีข้อพิรุธอย่างงู้นอย่างนี้ทำไมมีมีโลโก้กรมราชทัณฑ์ราชทัณฑ์ก็บอกว่าตรวจสอบแล้วไม่มี
อืม
ไม่มีการส่งจดหมายออกเพราะจดหมายจะออกมาต้องเซ็นเซอร์
ค่ะ
คุณกนวีก็ออกมาบอกว่าผมไม่เคยบอกเลยนะว่าจดหมายมาจากราชทัณฑ์
เอ้า
นะ เมื่อวานนี้โฆษกของสตม.ก็ออกมาแถลง
ค่ะค่ะ
ว่าจากการตรวจสอบก็พบว่า ไม่มีการส่งจดหมายใดๆ
อ่า
นะคือคนที่จะได้รับจดหมายจากคนที่ถูกกักตัวเนี่ยเขาก็จะมีกระบวนการนะแล้วไม่อนุญาตให้คนนอกเข้าไปโดยที่ไม่เกี่ยวข้องอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คำถามคือว่าโค้ชอันนี้โฆษกสตม.ก็ถามคุณกนวีได้มาจากไหนอ่ะ
อ่า
ใครเป็นคนให้
อ่า
อะไรแบบนี้นะพอโดนโต้แย้งมากๆคุณกนวีก็บอกว่าโอ้ไม่มีใครเขาปลอมหรอกนะจดหมายอ่ะ ก็ไปนู่นเลย
ทำ ทำไมเราต้องเชื่อเพราะเป็นคุณกนวีพูดอ่ะถูกว่า
อ่า วันนี้คุณกันคุณอังคณาก็เลยมาบอกว่าถ้าคุณบอกว่าไม่ทำอะไรผิดคุณกล้าเปิดกล้องวงจรปิดไหมว่าคุณปฏิบัติกับเขาดีหรือไม่ดีอะไรยังไง
อ่า
นะ
อ่า
คือประเด็นคือแบบนี้คุณผู้ชม คุณกนวีก็ดีสวอังคณาหรือกลุ่มที่เขาออกมาพูดเรื่องวันก่อนก็เอาหมอที่ไปตรวจรักษามาก็มายืนยันว่าเขาไม่ได้สมัครใจไป
ค่ะค่ะ ค่ะ
เรื่องสมัครใจเนี่ย ผมมีคำถามแบบนี้ ถ้าเราจะปฏิบัติรัฐบาลเราจะปฏิบัติอะไรก็แล้วแต่จะตัดสินใจตามความสมัครใจของคนที่ถูกกักตัวอยู่เนี่ย
อ่า
อะไรจะเกิดขึ้นน้องพิมพ์
มันก็จะวุ่นวายไปหมดอะพี่กอง
อ่า คือแน่นอนครับคนที่เข้ามาจากเมืองจีนจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ของเขาเนี่ยนะ
อืม อืม
เขาก็ไม่อยากกลับไปอยู่ที่ที่เขาออกมา
ไม่งั้นมันจะหนีมาทำไมตั้งแต่ต้น
อ่านะ ด้วยเหตุผลอะไรก็ก็ตามเนี่ยนะ
ค่ะ
เขาก็อยากจะไปประเทศที่สาม
ค่ะ
ซึ่งอาจจะดูดีกว่าซึ่งเขาชอบกว่าที่เขาอยู่เนี่ย
อืม
คำถามนั่นก็เรื่องของเขาถูกป่ะ
ใช่
คำถามคือว่าถ้าเราบอกเออเราถามเขาแล้วเนี่ยเขาไม่สมัครใจจะกลับเมืองจีนนะ เขาสมัครใจที่จะไปตุรกี มากกว่า
ค่ะ
อ่ะอยากกันนั้นเลยเราก็ตามใจเขา
ค่ะ
เราจะได้ไม่โดน บอกว่า
ทั้งขึ้นทั้งล่อง
เออนะก็ส่งเข้าไปประเทศที่สาม คำถามที่หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่งอีก ไม่มีประเทศที่สามจะรับไป
ตุรเคียไม่รับอะบอกไม่เอากลุ่มเนี้ยไม่เอาอะ
อ่า อ่า และสมมุติ
อ่า
สมมุติอันนี้สมมุตินะ ตามใจเขา
อ่า
ส่งไปสมมุติเขาเอา สิ่งที่จะตามมาคืออะไรคุณผู้ชมสิ่งที่จะตามมาก็คือว่า คนอุยกูร์ที่อยู่ที่ซินเจียงเนี่ยหรือประเทศอื่นที่เขาเขาไม่พอใจกับสภาพของตัวเองเนี่ย ด้วยเหตุผลทางการเมืองหรืออะไรเราก็ไม่รู้มันมีรายละเอียดแตกต่างกันไป
อืม อืมอืม
เขาก็จะมา เมืองไทยจะมีขบวนการบอกเฮ้ยไปไหมเมืองไทยจ่ายตังค์เท่านี้เดี๋ยวข้าพาไปแล้วไปถึงเมืองไทยเนี่ยเมืองไทยปุ๊บไล่ไปประเทศที่สามแน่
อืมอืม อืม อืม
เราก็จะกลายเป็นศูนย์กลางในการพักคอย
ค่ะ
ของคนที่อยากจะไปประเทศที่สาม
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
เอาไม่ต้องไปประเทศอื่นนะเพื่อนบ้านคนในประเทศเพื่อนบ้านเราซึ่งเศรษฐกิจไม่ดีเหมือนบ้านเราเนี่ยเขาก็อยากมาอยู่บ้านเราถูกไหม่
ค่ะ ใช
แอบเข้ามาบ้างอะไรบ้างแล้วเกิดบอกเขาไม่เราตมจับได้นะเข้าเมืองผิดกฎหมายเราส่งไปเอ้ยเขาไม่ได้สมัครใจกลับไปอย่างเงี้ย
ใช่
ทำยังไงอ่ะ
แล้วทำไมเราต้องเป็นประเทศที่ขออภัยนะคะสวย
อ๋อ
ถูกส่งกลับก็ด่า
อืม
ไม่ถูกส่งกลับก็ด่าต้องเน้นย้ำข้อเท็จจริงก็คือว่าใช่คนเหล่านี้
หลุดอีกแล้ว
โอ๊
เอ้ยเนี่ยเหลือพันกว่า
ย
<laughs> เมื่อกี้
กลับมาก่อน
เมื่อกี้ห้าหกพันนี่เหลือพันกว่าแล้วนะ
โอ๊ยทำไมอะคะ
โดนยิงไปสามรอบแล้ว
กลับมาใหม่ไม่เป็นไรเข้าแล้วออกแล้วกลับมาใหม่
โอ้เนี่ยกำลังบรรยายมันๆเลยนะเออ
พูดได้ไม่เป็นไรเราพูดได้เออประเด็นคือว่าอย่างนี้ข้อเท็จจริงคือใช่กลุ่มนี้หนีมาแล้วถามว่าพฤติกรรมของทางการจีนที่เคยปฏิบัติต่อชาวซินเจียงอุยกูร์เนี่ยลักษณะโหดร้ายมีไหมก็มีอันนี้ก็มีก็ยอมรับกันแต่เอาละพอหนีมาได้ปุ๊บเคยส่งไปประเทศที่สามคือตุรกีที่เขาอยากไปไหมมีตุรกีรับร้อยกว่าคนตอนนั้นเป็นผู้หญิงแล้วก็เด็ก
เออ ในอดีต อืม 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 เด็กอืม
เหลืออยู่เนี่ยสี่สิบกว่าคนเนี่ยค่ะปรากฏว่าสี่สิบกว่าคนเนี่ยเขาก็ไม่อยากกลับจีนแต่จะไปประเทศที่สามอื่นก็ไม่มีใครรับ
อืม เออ
เราอะต้องเลี้ยงเขารู้ไหมว่าต้องใช้เนี่ยมีการคำนวณออกมาในตกตกเอ่อประมาณเนี่ยหัวละประมาณเป็นล้านนะพี่กองต่อเดือนนะคะข้าวเคอเอยอะไรเอยอย่างเงี้ยรวมๆกันคือหลากหลายล้านนะคะในการดูแลกลุ่มคนเหล่านี้ที่เขาหนีมาเนี่ยค่ะ
อืมอืม อืม
แล้วเขาอยู่ในห้องกักขังที่ตมเนี่ยสิบกว่าปีโอเคส่วนหนึ่งมีไปอยู่เรือนจำ
อืม
แล้วถ้าตามรายงานก็คือว่าไอ้ตอนไปอยู่เรือนจำอะ ถามว่ามีจริงไหมที่บอกว่าโดนแกล้งโดนกลั่นอะไรต่างๆก็มีจริงพี่ก้อง
คือเรือนจำเนี่ยนะไม่เฉพาะชาวอุยกูร์หรอกคนไทยนักโทษไทยด้วยกันเข้าไปอยู่เนี่ยมันมีขาเล็กขาใหญ่มีมาเฟียมีอะไรต่างๆมันก็โดนทั้งนั้น
อืมอืม <coughs> ถูกค่ะ ใช่แต่ทีนี้ต้องยอมรับว่าซินเจียงคือพลเมืองของจีนเป็นคนจีนถึงจะเป็นกลุ่มชนชาติชาติพันธุ์ก็แล้วแต่ทีเนี้ยคุณภูมิธรรมบอกว่าคุยแล้วคุยหลายประเทศแล้วคุยกับจีนแล้วและจีนเขาก็รับปากมาเป็นลายลักษณ์อักษรว่าเอากลับไปแล้วเนี่ยเฮ้ยคุณจะไปปฏิบัติกับเขาเหมือนที่เคยปฏิบัติมาไม่ได้นะต้องรับรองความปลอดภัยนะอ่ะกลับไปแล้วจะไม่ดำเนินคดีเขาใจเขาได้ใช้ชีวิตตามปกติและไม่มีโทษอะไรกับเขาเนี่ยคุณภูมิธรรมยืนยันว่าได้คุยกับทางการจีนเรียบร้อยแล้วและทางการจีนก็บอกเราด้วยว่าอนุญาตให้เราเนี่ยตามไปดูชีวิตของชาวซินเจียงอุยกูร์เหล่านี้ได้ด้วย
อืม อืม อ่า ทีนี้ถ้าจีนเขาการันตีขนาดนี้ทั้งคำพูดของผู้นำของทูตแล้วมีเอกสารเป็นทางการเรายังรัฐบาลไทยยังบอกว่าฉันไม่เชื่อแกหรอกนะเดี๋ยวแกแกแกก็รับปากไปอย่างนั้นเนี่ย
อืม อืมอืม ไม่เชื่อ เออ
มันได้เหรอครับ
เชื่อคนยากอีกเงี้ยไม่ได้ไงถูกไหม
เออ เหมือนเช่นเดียวกันใช้ตรรกะแบบนี้นะคุณกนวีคุณอังคณา
อืม อืม
ตรรกะที่คุณบอกว่าเราจะเชื่อได้ยังไงว่าส่งไปแล้วไม่ถูกทรมานอันนี้เป็นความเชื่อของคุณว่าส่งไปแล้วจะถูกทรมาน
ค่ะ อืม
ถูกไหมล่ะในขณะที่รัฐบาลเนี่ยไม่ใช่แค่เชื่อเฉยๆ
ค่ะ
มันมีเอกสารรับรองทางการทูตนะส่วนถ้าไปแล้วมันจะยังไงเนี่ยเอาพูดตรงๆนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันก็สุดมือเราแล้ว
ใช่แล้วทำไมเราต้องรับผิดชอบด้วยเราไม่เกี่ยวอะไรกับเขาเลยนะ
เออ คือไม่ใช่ว่าเราไม่เห็นใจเพื่อนมนุษย์นะแต่บางเรื่องบางราวมันมีหลายมิติสมมุติว่า
เออ
เอาละเราไม่เชื่อรัฐบาลจีนคุณส่งเอกสารอะไรมารับรองความปลอดภัยเราก็ไม่เชื่อ
เออ เออ
นะน้ำหน้าอย่างคุณเราไม่เชื่อหรอก
ค่ะ
คุณคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นเหรอ รัฐบาลจีนเขาก็จะปฏิบัติต่อเราอย่างไรอันนี้ไม่ใช่เรื่องว่าเราไปกลัวเขานะ
อืม อืม
อันนี้เป็นเรื่องที่เราก็ต้องรับผิดชอบกับคน ไทยด้วยกัน ว่า ถ้ารัฐบาลปฏิบัตินโยบายทางการทูตอะไรผิดพลาดเนี่ยผลกระทบมันจะมหาศาลอะไรตามมาคุณกนวี รับผิดชอบไหวไหมครับ ถ้ารัฐบาลจีนบอกว่าไม่ต้องไปแล้วเมืองไทยอ่ะเหมือนกรณีเพชรซาอุเนี่ยกว่าพลเอกประยุทธ์จะ
อืม อืม
ไปเจรจา
อืม
นะฟื้นสัมพันธไมตรีได้สามสิบสองปีที่ไม่มีคนซาอุดีอาระเบียมาลงทุนในประเทศไทยเนี่ย
อืม อืม อืม
นะรับผิดชอบกันไหวไหมอ่ะ
อืม
นะความเป็นนักสิทธิมนุษยเงินเดือนสสคุณรับผิดชอบไหวไหม คุณอังคณารับผิดชอบไหวไหม
เออ
แล้วผมบอกเลยนะว่าอย่าเอาเรื่องอุยกูร์อย่ายกเรื่องศาสนามานะ
อืมอืม
เห็นไอ้สสพรรคประชาชนบางคนมาโพสต์บอกพี่น้องชาวมุสลิมคิดเห็นยังไงมันไม่เกี่ยวเรื่องมุสลิมไม่มุสลิม
หยุดก่อน อืม
นะ
อืม
คือคนอุยกูร์ทุกวันนี้ก็เหมือนคนจีนคนหนึ่ง
ค่ะ
ตามกฎหมายของจีนเขาก็ดูแลกันไปยกเว้นบางคนที่ไปซึมซับไอ้เรื่องแนวคิดแยกดินแดนนะประวัติศาสตร์ไม่เลิกราอะไร
ค่ะ อืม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 
อันนั้นก็ผิดกฎหมายของจีนเขาก็ว่ากันไปจีนเขาก็ปฏิบัติอีกแบบหนึ่งในฐานะคนที่คนทำผิดกฎหมายเหมือนบ้านเราอะนะ
ค่ะ ค่ะ
ผมไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลยมันอย่าเอาเรื่องศาสนามามันมันไม่เกี่ยวกัน
อืม
นะเออ
อืม กำลังเข้าไปดูอยู่พี่กองเอาล่ะกลับเข้ามากันใหม่ กลับเข้ามากันใหม่นะทุกคนขอบพระคุณน้องออฟน้องออฟส่ง super sticker มาให้เราบอกหลุดไปสามรอบอารมณ์เสียส่งมาแก้เคสเพื่อหายหลุด
เออดีดีดี
ขอบพระคุณน้องออฟอันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีมากขอบพระคุณนะคะไม่เป็นไรคุณผู้ชมหลุดไปแล้วเข้ามาใหม่ได้เพราะว่าต่อให้หลุดแล้วกลับมากี่ครั้งเราก็ยังพูดเหมือนเดิมเราทำได้ดีที่สุดคือสุดมือสุดมือของเราแล้วอะ
เออ เออ
จะให้เขาอยู่ในที่กักขังโดยที่แบบเราก็ต้องเสียภาษีของเราในในการเลี้ยงดูคนเหล่านี้เนี่ย
เออ
แล้วก็เอาเขามากักขังอยู่อ่ะอันเนี้ยไปละเมิดสิทธิ์เขาไม่เล่าถูกไหมล่ะแต่จะให้เขามาอยู่เหมือนประชาชนปกติก็ไม่ได้ถูกไหมคะในเมื่อเขาเป็นพลเมืองของจีนและจีนร้องขอกลับแล้วก็มีคอมมิชเมนต์ที่แม่นมั่นขออนุญาตใช้ภาษาอังกฤษนะแม่นมั่นมาขนาดนี้แล้วให้เราติดตามดูได้อย่างเงี้ยเราก็จำเป็นต้องปฏิบัติตามนั้น
อืม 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 อืม